เฮ้ยเหี้ยสองโมงกว่าแล้วไปเถอะ
เฮ้ยปะ
อ๋อโอ้ยหนาชิบหาย
เป็นสกายเป็นสกายนี่ครับโอเตอร์
ธรรมดาแต่เมื่อกี้เสียวโก้มากเลยเป็นของโก้มาก หันไปที่โก้ไปเหี้ย
เฮ้ยมาด้านไหน
เหี้ยไปกับคุณหอม
ไหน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 
เนี่ยต่อแถวอยู่เนี่ย
เนี่ยคุณมัดคุณมัด
อาชา
แล้วคุณมัดคุณมัดของลูกของเขา ไหนอะ ไม่รู้อ่ะ แต่คุณวัดอะคุณวัดที่ไหนคุณวัดอะ อ๋อนั่นไงนั่นไงคุณหอมด้วยนั่นน่ะ สีเขียวอ่ะ วันนี้โอ้โห คุณที่ปรึกษา เอาแล้วจอนี้ น้องเอ่อ มาแล้วครับโห แม่ทัพ แม่ทัพห้องเรามาแล้ว นี่ไงนั่นมาแล้วน่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะให้อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ลงจากสกีหิมะนะครับดูว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับ คุณหอมกลัว
กอดแน่เลยครับตอนนี้
ไปแล้ว
ไปแล้วแผนไปแล้ว
ลุกมาแล้วนะครับ
มาแล้วโอ้ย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 
เย้ เย้ เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เอาปันด้วยเหรอ
ปะปะ
โอ้ยไปเถอะ
มามามา
จากนี้
อันนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ
อุ้ยขอโทษครับ
ไม่มีคนเปิดอยู่ฝั่งหนึ่ง
อะไรอ่ะ
มันมีคนเปิดอยู่ฝั่งหนึ่งไอ้สัตว์ปากแข็ง
อ้าวไม่เล่นนะไม่เล่น
พี่ครับขอออกหน่อยครับหาครับ
ดีนะไม่มีใครถ่ายตอนกูล้มอ่ะอายชิบหายหางหมุนมาจาก
ครับ ยังไง
เฮ้ยออกไม่ได้
ออกไม่ได้ยังไง
ออกจากเมืองหิมะไม่ได้ครับ
ยังไงออกไม่ได้ยังไง เออได้แล้ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ย โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยตรงประตูแม่งยิงแล้วเลย เปล่าลงหัวไอ้สัตว์ นี่พี่มิกดู
ไม่เฮ้ยขวัญออกมา
โอ้ย
ว่าเมืองนรกอ่ะมันสมควรเหลือของเราสุดแล้ว
โอ้ย
จริงๆเมืองนรกอ่ะมันไม่ใช่ของเรา
บ๊ายบาย
แข่งใหญ่กันเป็นถังเลย
อันนั้นกูไม่รักแต่ง
เหี้ยปากแข็งเลยสัตว์พูดไม่ออก
โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการเล่นหิมะเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ Goodbye เอาไหนนะลาเป็นภาษาจีนหน่อย เฮ้ยลาเป็นภาษาจีนหน่อย
Bye bye อ่ะ Goodbye see you again จู้จู้
พี่มิกพี่มิกพี่มิกขอใส่อินเดียหน่อยซะก่อน
ฮะ
ขอใส่อินเดีย
สายอินเดียอะไรวะ
ลาก่อน
ลาก่อน ซัมปะโช